กิเลสตัวสุดท้ายนั้นคือตัวอวิชชา คือความรู้แจ้งแทงตลอด เราเรียนรู้กายแล้วนะเราเห็นแล้ว กายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาในขั้นของพระอนาคาหมดความยึดถือกายแล้ว ในขั้นของจิตเนี่ยก็จะเห็นนะจิตเองก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนกัน ก็จะปล่อยวางจิต บางท่านเห็นจิตไม่เที่ยง ก็หลุดพ้นด้วยอนิมิตตวิโมกข์เรียกอนิมิตตวิโมกข์ ไม่มีเครื่องหมายไม่มีเครื่องสังเกตเพราะอะไรทุกอย่างเกิดแล้วดับหมด บางท่านบรรลุพระอรหันต์นะ ด้วยการเห็นทุกข์ทุกขตา เรียกว่าอัปปนิหิตตวิโมกข์ เห็นจิตเองก็ถูกบีบคั้น เวลาที่เห็นจิตถูกบีบคั้นเนี่ยนะไม่ใช่จิตต้องกระทบอารมณ์ใดๆเลยนะ ตัวจิตเองนั่นแหละทุกข์อยู่โดยตัวของมันเองมันถูกบีบคั้นอยู่ในตัวของมันเอง ไอ้ที่ว่าทุกข์ๆในโลกนะมาเทียบกับทุกข์ของจิตเนี่ยเทียบกันไม่ติดเลยนะ ตัวจิตผู้รู้ที่ว่าเป็นตัวดีตัววิเศษนะเอาเข้าขั้นสุดท้ายนะ มันจะแสดงธรรมะให้ดูมันจะทุกข์ ทุกข์เหมือนภูเขาลูกใหญ่ๆนะลงมาบดไม่ใช่มาทับนะมาบด บดขยี้ลงไปที่จิตนะนะซ้ำแล้วซ้ำอีกโอ้ยมันทุกข์จนไม่มีอะไรจะทุกข์เสมอนะ จนกระทั่งยอมปล่อยวางจิตไม่งั้นไม่ยอมนะ พวกที่ต้องเห็นทุกข์ของจิตอย่างรุนแรงเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพวกทรงฌานสมาบัติ นะพวกนี้จิตมีความสุขมาก เวลาที่อินทรีย์แก่กล้าบารมีแก่กล้าพอแล้ว ต้องเห็นจิตมันเป็นทุกข์นะถึงจะยอมวาง พวกนี้หลุดพ้นด้วยอัปปนิหิตตวิโมกข์พวกนี้ส่วนใหญ่ก็คือพวกทรงฌาน อีกพวกหนึ่งท่านบรรลุด้วยสุญญตาวิโมกข์เห็นจิตเป็นอนัตตา ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเอาไว้ทำไมขว้างทิ้งเลย โยนทิ้งเลย เนี่ยตรงนี้นะก็เรียกว่าท่านมีศีลบริบูรณ์สมาธิบริบูรณ์ ปัญญาบริบูรณ์ปัญญาบริบูรณ์ก็ปล่อยละ ถ้ายังสงวนรักษาจิตยังถนอมรักษาจิตอยู่งานยังไม่จบหรอก นะ ถ้าเรา มันเกินภูมิของเราจะรู้นะ เพียงแต่ว่า สำสำรวมระวังไว้นิดนึง เวลาเขาโฆษณาว่าใครบรรลุพระอรหันต์นะ เฉยๆอย่าแตกตื่น ใช้หลักที่พระเจ้าบอกนะ ไม่อนุโมทนาแล้วก็ไม่ปฏิเสธเพราะเรายังไม่รู้ วางใจเป็นกลางก่อน ถ้าเชื่อเลยก็โง่ ถ้าไม่เชื่อเลยก็ดื้อด้านไปอาจจะเจอของจริงเดี๋ยวจะซวยนะเดี๋ยวจะลำบาก งั้นเฉยๆเป็นกลางแขวนไว้ก่อนแล้วไม่รู้